สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมีแม่วัวชาโลเล่ครับเป็นแม่ท้องว่างครับ ตัวนี้มีคะแนนนะครับ เป็น วัวเล่ที่ลักษณะที่สวยงามครับลำตัวยาวหลังตรง ชีดกระชับแข้งขาตรงตัวนี้ครับท้ายสูง140นะครับ วัวท้องว่างหนังหนาๆ นี่ดูหน้าครับ สีครีมครับสูง140นี่ ของว่างครับตัวนี้เปิดไปที่42ครับ หรือว่า 42,000 บาทครับสนใจก็ต่อรองเข้ามาได้ครับ สวยงามครับ ขาถกขาถอนไม่มีครับ สุดท้ายครับ42เนื้อหนัง ความยาวโครงสร้างดีครับตัวนี้ เดิน ไป หลังตรงครับ ท้าย140บวกครับ 42,000 บาท มาดูตัวจริงครับ สายยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยครับตัวนี้ครับ เจ้าของขายเองนะครับเปิดราคาหน้าคอกเลยครับวันนี้ ท่านใดที่เข้าแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับแล้วก็ฝากเพจ JK เกษตรฟาร์มครับต้องการวัว ไซส์ไหนหรือว่าแม่ลูกแม่สาว วัวเลี้ยงก็ทักถามเข้ามาได้ครับแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ